สวัสดีครับ SQUADChannel นะครับ คลิปคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมใครอยากได้ quarter mile เลข เก้า ต้องติดตาม Honda AWD ไงบ้างนะฮะ อย่าคิดว่า สำนัก Squad จะไม่ทำแบบนี้นะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าใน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 ส่วนของเรานะครับ เราสั่งของและก็หลาย ๆ อย่างไปแล้วนะฮะ เอาง่าย ๆว่า quarter mile เนี่ยสิบมันเป็นเรื่องง่ายไปแล้วสำหรับในยุคปัจจุบันนะครับ เนื่องจากการพัฒนาจากของฝั่งอเมริกาที่ทำจากขับ สอง และมาขับ สี่ ในพิกัดเลขต้นก็มี สิบ ต้นก็มี เก้า ก็มีบ้านเราก็ เก้า กลางแล้ว เก้าจุดห้า แล้ว ส่วนตัวผมเองนะฮะ Squad เราก็วันนี้อยากจะมาให้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะแรงนะครับ ในวันนี้ก็เลยจัดเซตพวกนี้มาให้เลยนะครับ อันนี้คือแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆที่เรามีเก็บเอาไว้มานานแล้วนะฮะ และยังไม่ได้เริ่มกันสักที เอาง่ายๆเลยวันนี้คือผมเองจะมาอธิบายในเรื่องของ รถขับสองจะไปขับสี่จะไปยังไงนะฮะ แล้วถ้าทำขับสี่แล้วเนี่ย แรงม้าจะได้เท่าไหร่นะครับ ใช้งบประมาณกี่บาทในการที่เราจะเปลี่ยนจากขับสองแล้วไปขับสี่การเลือกใช้จะใช้อะไรบ้างนะมา ลุยกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับในวันนี้นะฮะผมเองก็ได้นำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่จะไปอัปเกรดในในรถของตัวเองนะครับก็ของชิ้นชิ้นทุกอย่างตรงนี้เนี่ยคือเราซื้อเก็บไว้นานแล้วนะครับปั๊บเองจะเริ่มต้นจากรถขับสองก่อนเลยละกันนะครับที่จะกระโดดไปขับสี่นะครับการที่รถจะทำขับสี่ได้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยคือจริงๆมันมันมันได้หลายรุ่นนะใน Honda ในตระกูล Honda เท่านั้นนะครับในตระกูล Honda ไม่ว่าจะเป็น Jazz จี อี นะครับเมืองนอกญี่ปุ่นเนี่ยมีนะ Jazz จี อี ที่เป็นขับสี่นะครับ อี จี อี เค ที่เป็นขับสี่มีเช่นกันนะครับที่เป็น standard เลยนะฮะที่เป็นขับสี่ standard จากของญี่ปุ่นเช่นกันนะครับรถขับสี่ของเมืองนอกเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นเอาไว้รถวิ่ง snow นะครับก็คือเอาไว้ลุยหิมะนะครับหิมะทั้งหลายนะครับผมซึ่ง จะหน้าตาที่เป็นดู standard เดี๋ยวเรามีให้ดูนะต่อมาเนี่ยในรุ่นของอื่นๆสามารถดัดแปลงได้เช่นกันนะครับแต่ในวันนี้ที่ปั๊บจะมาคุยปั๊บจะมาคุยแค่ในเรื่องที่ ในรุ่นก่อนดีกว่าในรุ่นของ อี จี และ อี เค ที่สามารถทำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่อง D-Dog B-Boy และก็ K Series ณ ปัจจุบันตอนนี้คือมาแรงมากๆเลยที่ Evo กันผวากันไปไปหมดเลยนะครับคือ K เจ็ดร้อยม้านะ นี่ต้องบอกประมาณนี้เลยว่าการที่ วิวัฒนาการใหม่ๆนะครับพัฒนาการใหม่ๆเช่นกันในในในวงการ Honda นี่ต้องบอกว่า โอ้โหกัดกันกัดกันมาหนักพอสมควร Evo กัดกับ Impreza มาหนักแล้วพอสมควรเจอ Honda มากัดเข้าหาบ้างนะครับใน World Record ที่เร็วที่สุดในโลกนะปัจจุบันนี้ในสาย Honda ที่เป็นขับสี่นะครับ Speed Factory คันสามประตู อยู่ Quarter Mile อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งแปด เท่านั้นโอ้โหแม่งแรงจนไม่รู้จะแรงยังไงแล้วจริงๆนะเอาเป็นว่า มารู้ความไขความลับความแรงตรงนี้กันบ้างดีกว่าในเบื้องต้นแล้วกันสำหรับคลิปคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด่วนเลยแล้วกันมา มาเริ่มต้นกันที่เกียร์ขับสองก่อนเลยละกันนะครับที่วันนี้ปั๊บมีนะครับปั๊บจะมีเกียร์ของ K Series อย่างเดียวนะฮะซึ่งที่สามารถแรงคือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแรงไป K แรงเลยนะครับและอะไหล่กับของอ่ะมันจะค่อนข้างหาง่ายหน่อยเอาเป็นว่าวันนี้ผมมีตัวอย่างของ K เข้ามาให้ดูเลยละกันผมจะเริ่มต้นจาก K ขับสองก่อนเลยละกันคือคือเกียร์ตัวนี้เนี่ย มา เกียร์ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเกียร์ของเอ่อ K Series นะครับ เค ยี่สิบ นั่นแหละคือ ดี ซี ไฟว์ นะครับเกียร์ ดี ซี ไฟว์ นะฮะเกียร์ที่เป็นเฟืองท้าย สี่จุดเจ็ด นะครับก็คือเกียร์ฝาแดงมีเต้นนะครับก็ดูหน้าตาแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรผมมีเกียร์อีกลูกหนึ่งที่เป็นขับสี่อยู่ข้างๆนี้เองนี่ เกียร์เกียร์ตัวนี้เนี่ยคือเกียร์ขับสี่นะครับซึ่งข้อแตกต่างแล้วเนี่ยระหว่างขับสองกับขับสี่แตกต่างกันที่หนึ่งเลยคืออัตราทดนะครับสองเลยคือหัวหมูนะครับสามเลยคือเกียร์ตัวขับสี่จะมีตัวส่งกำลังไปข้างหลัง อ่านะครับมาดูมาดูกันใกล้ๆอัตราทดผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะมากนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่การเลือกใช้ของแต่ละแต่ละคนคุณสามารถเอาขับสี่ไปทำ เอ็น เอ ก็ได้หรือคุณจะเอาคุณสามารถจะเอาเอ่อขับสี่ไปทำเทอร์โบก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่พวกมึงอะไรกันเนี่ย <laughs> แต่ละคนแม่งคือเอาเป็นว่า จะมาอธิบายให้ฟังแบบเป็นเคล็ดลับคร่าวๆนะกันนะครับสำหรับคนที่มีเกียร์อยู่แล้วนะครับอันนี้คือปั๊บพูดให้ฟังแต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เกียร์อย่างแบบที่เป็น complete ขับสี่ไปเลยนี่ก็ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับการเริ่มต้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่ามีเกียร์ขับสองนะครับข้อแตกต่างกับขับสี่เนี่ยคือหนึ่งเลยคือหัวหมู นะครับหัวหมูก็คือชิ้นนี้ชิ้นใหญ่ๆหน้าตาตรงนี้นะครับใหญ่ๆเลยนะครับ หัวหมูนี่น็อตมันจะอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้คือเกียร์ขับสี่ ซึ่งเกียร์ขับสี่เนี่ยจะมีตัวส่งกำลังคือตรงนี้ นี่ตัวนี้ นะเนี่ยคือหัวหมูทั้งชิ้นมันจะมาเป็นอย่างนี้นะครับ จะมาเป็นแบบนี้ นะ ส่วนขับสองหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ซึ่งจะไม่มีตัวส่งกำลังไปไปข้างหลังนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีเกียร์ K อยู่แล้วแล้วอยากจะแปลงเป็นขับสี่โดยใช้อัตราทดเดิมที่เป็น ดี ซี ไฟว์ ก็แล้วแต่นะครับก็คือต้องเปลี่ยนยกหัวหมูเนี่ยแหละไปใส่ นะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อเกียร์ขับสี่มาอยู่แล้ว ที่สงสัยกันมาแล้วถามกันมาในคอมเมนต์ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็คือว่า เกียร์ขับสี่อุดขับสองนะครับก็คือเกียร์อย่างนี้เหมือนกันนะครับเกียร์ตัวนี้อุดขับสองก็คือเอาตัวส่งกำลังตัวนี้ นะครับตัวนี้เลยก้อนนี้เลยนะครับเอาออกนะครับก็จะเห็นตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดานะครับแล้วเราก็ สร้างแผ่นขึ้นมาเป็นอะแดปเตอร์นะครับสร้างแผ่นขึ้นมาแหละคือแค่มาปิดแทนตัวนี้เฉยๆนะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือพออุดก็ที่เรียกกันว่าอุดนั่นแหละอุดจากขับสี่เป็นขับสองก็คือเอาตัวนี้ออกไปแล้วก็อุดเข้าไปเลยนะครับแต่ต้องวาดรูปทำแบบแป้นขึ้นมาเพื่อแป้นปิดขึ้นปิดเข้าไปนะครับผมอันนั้นก็คือจากสี่ไปสองนะครับแล้วก็จากสองมาสี่ก็เช่นกันสองมาสี่ก็คือเปลี่ยนหัวหมูจากสี่ไปจากสี่ไปสองก็คือเอาตัวส่งกำลังตัวนี้ออกไปก็แค่นั้นเองนะครับผม อยู่ที่การเลือกใช้นะฮะเพราะหลายท่านที่เอาเกียร์ขับสี่ไปอุดขับสองแล้วไปทำรถ drag ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นห้า speed หรือหก speed นะครับอัตราทดจะค่อนข้างยานกว่ายาวกว่าของเอ่อ ดี ซี ไฟว์ หรือ อี พี สาม ที่เป็นฝาแดงแล้วกันเอาเป็นว่านะครับประมาณนี้นะครับโอเคข้อแตกต่างของมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับต่อมาการที่เราจะเริ่มต้นจากขับ สองแล้วจะกระโดดไปขับสี่เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง สมมุติว่ารถคุณวาง K อยู่แล้วนะครับสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนต้องบอกเลยว่าเยอะมากนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องต้องดัดแปลงรถตัวเองนะครับสองเลยคือปัญหาเรื่องท่อไอเสียกับเพลากลางที่มันจะต้องออกมาคู่กันอันนี้จะค่อนข้างลำบากนะครับต้องอยู่ที่แต่ละสำนักแล้วกันนะครับแต่ว่าผมมีทางออกของผมอยู่แล้วแต่ขอให้ทุกคนรอไปก่อนแล้วกันนะฮะโปรเจกต์ของผมมันโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่มากพอสมควรนะครับอาจจะไปเสร็จเอาต้นปีหน้าแต่ยังไงก็แล้วแต่ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคอยติดตามใน Squad ละกันนะฮะว่า มีอะไรที่แบบแหวกกว่าชาวบ้านเขานะครับ ครั้งนี้แหวกสุดๆแน่นอน อ่ะ มาต่อไม่โม้แล้ว <laughs> ก็ สิ่งที่จะต้องต้องปัญหาเลยที่จะทำขับสี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลากลางกับท่อเสีย ท่อเสียมันจะต่ำกว่าเพลากลางนะครับ อุโมงค์เกียร์เนี่ยจะค่อนข้างที่จะต้องต้องเก็บออกนิดนึงอ่ะต้องต้องต้องงุ้มออกให้มันกว้างมากที่สุดนะครับ ต้องบอกว่า body ที่เป็นขับสี่ของเมืองนอก ไม่ว่าจะเป็น อี จี อี เค ก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นขับสี่อยู่แล้วนะ body เขาบ้านเขาจะไม่เหมือน body ขับสอง เลยสิ้นเชิงนะครับ ต่อมาเนี่ยปัญหาอีกหนึ่งปัญหาคือเรื่อง ถังน้ำมัน ถังน้ำมันของเราเนี่ยใต้ท้องมุดใต้ท้องไปจะเห็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดาสีดำๆนะครับผมซึ่งท่อมันก็ออกมาปกติอยู่แล้ว แต่พอว่าเป็นรถขับสี่ทุกรุ่น มันจะต้องมีเพลากลางออกมา แล้วก็มีท่อเสียออกมา ซึ่ง ถังน้ำมันเนี่ยจะต้องเว้า หลบนะครับ อย่างอย่างพวกรถเอ่อ อี โว อย่างเงี้ย อี โว เขาก็จะแบ่งเลยเป็นสองฝั่งนะครับ มีบายพาสแค่ตรงกลางนะฮะ ก็คือจะหลบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีลูกสองลูกนี้ แล้วก็เป็นสะพานกลางอยู่ตรงนี้นะครับ ปั๊มติ๊กอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อย่างนั้นโดยประมาณ ซึ่ง รถพวก อี จี อี เค ก็ต้องทำแบบนั้นเช่นกัน หรือ ถ้ารถ drag รถ drag เขาก็จะไปใส่ถัง safety ถัง A อะไรก็ว่าไป ท่อเสียเขาก็ออกฝากระโปรงกันไป อยู่ที่ความใช้งาน อยู่ที่การใช้งานของของแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกัน แต่อย่าง ถ้ารถที่จะทำแบบในรูปแบบใช้งานแล้วเนี่ย ปั๊บว่ายังไงแล้ว ก็ต้องให้ท่อออกท้ายให้ได้ ต้องออกท้ายให้ได้อะโดยที่ต้องใช้งานได้จริงๆนะ การใช้งานของแต่ละคนแล้วกันนะครับผม ในเรื่องของปัญหาต่อมานะครับ ก็คือในเรื่องของการดัดแปลง body รถ นะครับ การดัดแปลง body รถอันนี้เป็นเป็น trick ของแต่ละสำนักเลยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ดี ไอ วาย ของที่มีอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นของแต่งก็แล้วแต่นะครับผม วันนี้ผมมีทั้งสองอันเลยนะครับ สามารถเอาไป ดี ไอ วาย ได้ และสามารถใช้ของซิ่งใส่เข้าไปได้เลยเช่นกัน เอาเป็นว่าการที่ปัญหาอีกหนึ่งปัญหา อันนี้เล่าให้ฟังก่อนลืมเอ่อเฟืองท้ายข้างหลังกระโปรงหลังที่เขาเรียกกันนะครับ ที่อยู่ตรง subframe นะฮะ อันนั้นก็จะต้องตัด เชื่อมเช่นกัน บางยี่ห้อที่วันนี้เราจะเอาเอามาให้ดู อาจจะไม่ต้องตัด อาจจะไม่ต้องเชื่อมนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำขามารับมันเหมือนกัน เอาเป็นว่า มา ชมกันต่อเลยว่าอะไหล่พวกนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ มา ขอนั่งแล้วกันนะ <laughs> ก็คือเอ่อสมมุติว่านี่คือเกียร์นะครับ ส่งกำลังจากข้างจากตรงนี้ไปหาเพลากลาง นี่คือเพลากลาง นี่คือเพลากลาง อ่า นี่คือเพลากลางนี่คือเพลากลางนะครับก็คือจะตัวนี้จะอยู่หัวแล้วก็จะมี receive ตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเป็นกลางที่จะไปท้ายส่งไปหาอ่า จะเรียกเรียกขอเรียกขออนุญาตเรียกแล้วกันกระโปงหลังแล้วกันกระโปงหลังกระโปงหลังแล้วกันพอพอเรียกว่าเฟืองท้ายกลายเป็นว่าไอ้ขับสี่อ่ะแม่งคนจะมาเข้าใจว่าเฟืองท้ายที่ในเกียร์เข้าใจปะอ่ะเอาเป็นว่าผมขออนุญาตเรียกว่ากระโปงแล้วกันนะกระโปงหลังแล้วกันนะครับผมก็คือระบบส่งกำลังตัวนี้จะเป็น <coughs> ส่งจากเกียร์ มาหาส่งกำลังคือตัว receive นะครับตัว receive จะเป็นเหมือนตัวคอยส่งกำลัง กระจายกระจายกำลังใช้คำว่ากระจายละกำลังละกัน จะไปท้ายกี่เปอร์เซ็นต์จะมาหน้ากี่เปอร์เซ็นต์อย่างเช่น รถเป็นขับสี่อยู่แล้วนะครับตัวนี้ จะกระจายจาก จากตรงเนี้ยจากข้างหน้าเนี่ยไปข้างหลังเนี่ยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาแก้ที่ตัวนี้แทน แปด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แก้ที่ตัวนี้แทนเพื่อจะให้ข้างหลังเอ่อออกได้เร็วที่สุดแล้วก็จับได้เยอะที่สุดนะครับอยู่ที่การ setting ของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็คือเอามาให้ดูคร่าวๆก็คือตัวนี้คือเป็น receive นะครับเป็นเพลากลางนะครับอันนี้ก็คือเป็นเพลากลางซึ่งเพลากลางอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ ซี อาร์ วี นะครับผมแต่ถามว่า ต้องดัดแปลงไหมก็คือต้องดัดแปลงเช่นกันเพราะว่าหนึ่งเลยคือหัว หัวเนี่ย จะไม่ตรงกับ ตัวส่งกำลังของเกียร์นี่ นะครับเราก็ต้องสร้างหน้าแปลนนี้เข้ามาหาที่ตัวเพลากลางก่อนเสร็จปุ๊บเพลากลางโผล่มาถึงจนท้ายเนี่ยก็ตรงนี้นะครับก็จะมาเสียบตรงนี้ฟึบนะครับก็ต้องดูอีกว่าสปายฟันเนี่ยของยอยเนี่ยมันใส่ด้วยกันได้ไหม นะฮะอันนี้ก็คือเราก็จะต้องมา วิจัยแล้วก็วิเคราะห์เอานะครับ receive ตัวนี้ของ Freelander นะครับที่ ใช้กันนิยมใช้กันโดยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็ สามารถผ่าแล้วก็ใส่ของพวกชุดแต่งอของแต่งพวกเต็ดอะไรผ้าเต็ดทั้งหลายอ่ะเข้าไปในในลูกนี้ได้เลยนะครับก็คือตัวส่งกำลังไปข้างหลังนั่นแหละนะครับ ต่อมาก็เป็นเพลาตัวนี้นะครับอ่าเพลาอาจจะดูเล็กนะ อ่าประมาณนี้นะครับก็คืออันนี้คือในเรื่องของเพลากลาง ในเรื่องของเพลากลางทั้งหลายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของซิ่งก็จะมีหลายยี่ห้อเช่นกันนะครับผมอันนี้คือ ดี ไอ วาย ก่อนนะฮะ ต่อมาเลยเนี่ยของเพลาไอ้แพท้ายมาแพท้ายนะครับตรงนี้แพท้ายตรงนี้เนี่ยอันเนี้ยคือแพท้ายที่ เป็นแพท้ายตัวนอกที่ปั๊บซื้อมาจากถอดมาจากท้ายของ อี เค สี่ประตูนะครับผมนี่แหละ ข้างหลังเป็นดัมหลังนี้เป็นดัมนะครับอาร์มหลัง หน้าตาจะคล้ายกับ เอ่อ อี เค บ้านเรา นะครับ หน้าตาจะคล้ายกันเลย แต่ถามว่า ใส่กับ อี เค บ้านเราหรือ อี จี บ้านเราได้เลยไหม ไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ต้องเอาไปแก้แล้วเอาไป ดี ไอ วาย เพิ่มเลยเช่นกัน เพราะว่าหนึ่งเลยคือ เอ่ออย่างที่ป๊าบอกว่าตัวถังของอ่าเมืองนอกเนี่ย ตัวญี่ปุ่นเนี่ยกับบ้านเราอ่ะจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยปั๊บรู้สึกว่า arm ข้างบนเนี่ย <coughs> มาจะมันจะ สูงกว่านะครับ ในส่วนของตรงที่เป็นปีกนกบนนะครับผมจะสูงกว่า ซึ่ง body บ้านเรามันจะต่ำแล้วก็ ดี ไอ วาย อีกหนึ่งเรื่องเลยเออใช่อีกหนึ่งเรื่องเลยคือ drum เปลี่ยนเป็น disc drum ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น disc นะครับที่ที่ปั๊บเห็นเลยที่บ้านเราทำกันนะครับ อย่างพี่เก่งคาช็อปนะครับ พี่เก่งคาช็อปเขาก็มีวิธีของเขาโดยการที่เอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับ เจาะทะลวงผ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ จนใส่ดุมที่เป็น disc ได้ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง ดี ไอ วาย ที่จะทำให้ประหยัดงบในการที่จะไปทำขับสี่ สมมุติว่า งบทำขับสี่ งบทำขับสี่เนี่ย คุณกำเงินไว้เลยนะ ต้องมีอย่างต่ำสองแสนห้านะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น ดี ไอ วาย คุณอาจจะกำเงินอยู่เพียงแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ก็เป็นไปได้ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผมแค่ประมาณประเมินคร่าวๆนะ อย่าเพิ่งอิงกับผมนะ <laughs> ผมแค่ประมาณคร่าวๆเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่จบในเรื่องของขับสี่เช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับในเรื่องในเรื่องของขับสี่พอเราใส่พวก arm ชุดนี้ไปแล้ว เรามีชุด arm พวกนี้แล้วก็จะต้องมีเพลาท้ายนะครับ เพลาท้ายตัวนี้นะครับ ที่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นเพลาที่มันติดมาอย่างที่ป๊าบอกนะครับสองข้างนะฮะทั้งสองข้าง ซึ่งบ้านเราก็เอาเพลาของ ซี อาร์ วี ตัว Gen หนึ่ง มาใช้นะครับ ส่วนกระโปรงหลังก็จะเป็น Gen หนึ่ง เช่นกันนะครับผม ซึ่ง Gen หนึ่ง กับ Gen สอง ตัวกระโปรงหลังรู้สึกจะเหมือนกัน แต่เพลาซ้ายขวาจะไม่เหมือนกัน ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาว ถ้าตามหลักจริงๆแล้ว รู้สึกจะใช้ยาวทั้งคู่นะ ถ้าปั๊บจำไม่ผิดนะ ใช้ยาวทั้งคู่ ก็ต้องไปหาเอานะครับ โดยประมาณนั้นนะครับ อันนี้ในเรื่องของ ดี ไอ วาย นะครับ ส่วนกระโปรงท้ายเนี่ย
กระโปรง
กระโปรงหลังเนี่ยนะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน นะ อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนเช่นกันนะครับ ออปชันของกระโปรงหลังเนี่ย มัน มันมีหลายออปชันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี Gen หนึ่ง Gen สอง เนี่ย ตอนนี้จะยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรนะคุณ เต็ด diff lock diff lock ใช่ไหม
Diff lock diff lock
เออ จะยังไม่มี diff lock นะครับ ก็คือ diff ส่วนใหญ่แล้วบ้านเราจะใช้วิธีเชื่อม เชื่อมเอา เชื่อมเต็ดเอา นะครับ ก็คือเหมือนจับร้อยอ่ะ ก็คือเชื่อมไปเลย ทำให้มันเป็นจับร้อยซะนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อม ไม่มี diff lock ตัวนี้ เอ่อ รถก็เหมือนไม่มีเต็ดนะครับ จะไม่ส่งกำลังไปเต็ม จะเป็นแบบหมุนซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไฮโซขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นของยี่ห้อแวกอน ไม่ใช่ยี่ห้อสิ ต้องบอกว่าเป็น อี เอฟ Wagon เนอะเป็น อี เอฟ Wagon ซึ่งกระโปรงหลังตัวนี้จะค่อนข้างมีเสื้อที่ใหญ่มากนะครับ แล้วรองรับรองรับแรงม้าอยู่ พันสอง พันสองร้อย ม้าได้นะครับ แต่ถามว่าคือในตัวนี้ค่อนข้างหายากมากแล้วราคาโคตรแพงมากเลยเช่นกันนะครับ ราคาที่ มันหายากอ่ะก็ก็ตามราคาจริงๆ ตัวนี้ก็ซื้อมาแสนเบียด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 เลย เออรวมภาษีรวมขนส่งแล้วโดยประมาณเนาะเบียดเบียดประมาณแสนนะครับลูกแค่ลูกนี้ลูกเก่าๆเลยนะครับ มันก็คือ อี เอฟ Wagon กับ อี เอ Wagon นะครับ ซึ่ง ไอ้เชี่ยแปดสิบ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันแพงอะไรนะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าตัวนี้พวกอะไหล่ของแต่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะมีตามสำนักทั่วๆไปเลยนะครับ มีขายตามสำนักทั่วๆไป ก็คือจะเป็นของ Wagon เท่านั้นของ ซี อาร์ วี ก็มีอยู่แค่เจ้าสองเจ้า เออ เจ้าสองเจ้า ใช่ แต่ก็ยังบ้านเรายังไม่มีใครใช้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือหน้าตาของการที่เราจะทำ ขับสองมาขับสี่นะครับ โดยประมาณนี้ แต่ต่อมาอันนั้นอันเมื่อกี้ก็คืออย่างที่ผมบอกคือ ดี ไอ วาย ต่อมาเนี่ย จะเป็นของแต่งบ้างละ มาดูของแต่งของตรงนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ อี จี อ่ะดูกันสั้นๆใกล้ๆตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอช ซี พี หรือเรียกกันชื่อว่า Hub City อันนี้ก็คือจะเป็นยี่ห้อของ Hub City ตัวนี้จะเป็นนำเข้าที่เราก็นำเข้ามาเหมือนกันจากจากอเมริกานะครับผม แต่ว่าเราใช้ปีกนกไม่ใช่เราใช้สิเขาผลิตปีกนก อันนี้มาโดยเฉพาะที่เป็นของใช้กับโช้ค อี เค นะครับผม ตัว subframe เนี่ยนี่มาเพื่อล็อกกับ นี่เลยอ่ะให้ดู นี่ กับกระโปรงหลังอยู่ท่านี้ นะ นี่กับกระโปรงหลังอยู่ท่านี้ ก็เนี่ยแหละโดยประมาณแล้วก็ ที่ body รถเลยอ่ะจะต้องแปลง นะครับ ที่จะต้องแปลงก็คือแปลงที่เอาไปยึดกับกระโปรงหลังนะครับ ยึดกับ receive receive ตัวส่งกำลังจากเพลากลางมานะครับ ถังน้ำมันเช่นกันนะครับ ท่อไอเสียและ body แม่งทุกอย่างเลยจริงๆนะฮะต่อมาเอามาให้ดูอันตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมาจาก Hub City เช่นกันก็คือมาจากในชุดชุดนู้นแหละนะครับ ก็คืออันนี้เป็นชุด arm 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 ซ้ายขวา
ก็เหมือนนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน แต่แค่ว่าอันเนี้ย
อ๋อ
จะเป็นรถที่เป็นเหมือนแบบรถขับสองมาเป็นขับสี่นะ จากที่ผมเห็นนะ ด้วยตาเปล่าว่า arm ความสูงของ เอ่อปีกนกบนเนี่ย ข้างหลังเนี่ย camber เนี่ย มันจะสั้นกว่าตัวนู้น เออซึ่งเลยเลยทำให้ค่อนข้างที่เห็นชัดเลยว่าที่ผมบอกว่า body เอ่อของขับสี่เมืองนอกกับขับสองบ้านกับขับสองทั่วไปเนี่ยมันต่างกันที่อะไร body เขาอะต่างกันที่ในเรื่องของการจุดยึดของของตัว body นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ของ Hub City นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เรามี ชุดหนักกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายยี่ห้อ เอฟ ซี เอส ก็มีนะครับ แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆอีกหลายๆแบรนด์นะครับ ก็มีเราก็สามารถสั่งได้เช่นกัน นะ แต่ตอนนี้ค่าเงินค่อนข้างสูง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเจ็บเลยนะ <laughs> บอกเลยว่าค่าเงินแพงมากนะ แล้วก็ภาษีก็ค่อนข้างแพงมากเช่นกันนะครับ ในในในปัจจุบันตอนนี้นะนะครับ ก็เอาเป็นว่า ของที่เรานำมาให้ทุกท่านดู อันนี้ก็คือโดยประมาณ นะครับ ส่วนใครจะเอานำไปประยุกต์ในท่าไหน ก็แล้วแต่สำนักนั้นนั้นๆไปนะครับ ในส่วนของราคาอันนี้ปั๊บก็ยังยังตอบให้กลมๆไม่ได้นะครับ แต่เอาคร่าวๆอย่างที่ปั๊บพูดเนี่ยแหละ ก็คือแสนห้าเป็นต้นไปอ่ะ แน่นอนนะ <laughs> ในส่วนของถังน้ำมันก็เช่นกันนะครับ ที่จะต้องดัดแปลง บางคนก็เอาถังน้ำมันเดิมออกใส่ถัง safety ไปเลย ก็อยู่ที่ความชอบและความต้องการนะครับ สำหรับ performance นะครับ ที่จะต้องตามมานะฮะสำหรับคนที่ต้องการ สิบ ปลายหรือ เก้า ปลายก็แล้วแต่นะครับ หรือ สิบ ต้นเนี่ยแล้วแต่นะครับ performance ที่มันจะต้องตามมาสำหรับรองรับแรงบิดแรง torque ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยว่าควรที่จะต้องเปลี่ยนไม่ว่าในเรื่องของของซิ่งทั้งหลายที่ควรจะต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ หัวหมูนะครับที่เป็น billet นะครับ Drag Cartel นะครับหรือจะเป็น ชุดเกียร์ฝากที่เป็นของ Drag Cartel นะครับแล้วก็อื่นๆที่มันควรที่จะต้องตามมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ diff lock ของ ลูกเต้ข้างหลังด้วยเช่นกันที่เราจะต้องส่งกำลังที่ให้มันให้มัน take ตัวออกและได้ดีที่สุดและเร็วที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ performance แต่อยู่ที่ การเลือกใช้และงบงบของลูกค้าเช่นกันที่ว่าอยากจะให้เป็นในรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปั๊บเองปั๊บจะแนะนำว่าทำทีเดียวนะครับเจ็บหนักๆเลยทีเดียว <laughs> แน่นอนนะฮะหนักๆเลยแน่นอนทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น street use ก็ตามหรือว่าจะเป็นรถ drag ก็ตามนะครับรถแข่งก็ตามก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่การเลือกใช้งานและก็แรงม้าที่คุณต้องการนะครับแต่เอาเป็นว่า ถ้าคุณจะวิ่งสิบได้เนี่ยแรงม้าคุณจะต้องอยู่ rate rate ต่ำๆเลยคือห้าร้อยขึ้นไป หกร้อยขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือ rate ต่ำๆเลยนะครับที่เหลือก็เป็นการอยู่ที่เซ็ตรถละ ซึ่งจริงๆเครื่องยนต์เนี่ยมันง่ายมากอยู่แล้วโดยปกติแล้ว เค ยี่สิบสี่ แปะโบเข้าไปเนี่ยเห็นเห็นอยู่แล้วถ้าเอาแบบ maximum เลยนะครับก็อยู่ประมาณสัก หก ห้าร้อยตัวนี่คือ maximum สุดๆแล้ว ห้าร้อยตัวนี่สิบเอ็ดแม่งหมูมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ทำรถไปรองรับเลขโต๊ะเลขเก้าแล้วเนี่ย Evo ร้องกรี๊ดแน่นอนเพราะ Evo ทำเยอะมากกว่าที่จะสามารถ ส่งเวลาได้ถึงเลขเก้านะครับผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะแต่ผมไม่เอาเดี๋ยว อี โว มาด่าผม <laughs> ผมไม่ได้อวย Honda อย่างเดียวนะครับ แต่ <laughs> ก็ว่าเอาแค่โดยประมาณนะครับหอมปากหอมคอไปนะฮะจะบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นสูตรสำเร็จของแต่ละที่แต่ละสำนักนะครับที่จะเลือกใช้แล้วก็ลูกค้าที่จะตั้งงบกับการใช้งานที่ถูกต้องแล้วแต่ลูกค้าที่จะเลือกใช้ดีกว่าต้องว่าอย่างนี้นะครับสำหรับในวันนี้ผมแค่มาอธิบายคร่าวๆในในการใช้งานนะครับแล้วก็ กับงบประมาณและอื่นๆคร่าวๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนผมเชื่อเลยว่าหลายท่านที่ติดตามแล้วก็อยากจะทำเป็นจากขับสองเป็นขับสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับก็ เอาเป็นว่าคอยติดตามชมของ SQUADChannel ละกันผมบอกเลยว่าต้นปีแม่งอลังการงานสร้างมากๆเลยสำหรับรถคันที่กำลังจะทำนะครับผมก็ ประมาณนี้นะเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ร้านใหม่เราย้ายมาแล้วนะครับที่ร้านใหม่ของเรานะครับอยู่ตรงจตุโชตินะครับใกล้กับทางด่วนจตุโชติวิ่งเลียบทางด่วนมานะครับเลียบทางด่วนรามอินทรามาเอาง่ายๆว่าใกล้ๆกับเลียบทางด่วนเอ้ยใกล้ๆกับรามอินทรากมหกเอออย่างนี้เลยก็ได้นะครับใกล้กับสุขาภิบาลห้าและวัชรพลนะครับไม่ได้ไกลหลายคนจะคิดว่าพอบอกจตุโชติปุ๊บแม่งไกลเลยทันทีไม่ไกล
ชื่อชื่อมันดูแปลกๆ
ชื่อมันดูแปลกไม่ไกลไม่ไกลเลยนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับแฟนๆใน YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook ของเอ่อ SQUAD Service Center ด้วยเช่นกันตอนนี้ เจ็ดหมื่น กว่าขออีกนิดเดียวขอให้ครบแสนหน่อยแล้วกันนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะมีประโยชน์ดีๆและการทำงานดีๆของเรา service ของเราที่แบบ เข้าถึงลูกค้าง่ายๆลูกค้าเข้าถึงเราก็ง่ายๆเช่นกันนะครับกันเองนะครับเข้ามาคุยพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย